อนุทิน ชี้ข้อสรุปปมร่างกม.กัญชาให้กกยาเสพติดตัดสินยันพร้อมพูดคุยรับฟังบอกผลสรุปออกมาอย่างไรพร้อมยอมรับลั่นยึดคำนายกรัฐมนตรีประโยชน์เพื่อประชาชนและประเทศ เมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกล่าวถึงกรณีที่รัฐบาลจะมีการพิจารณานำกัญชากลับไปเป็นยาเสพติดว่า เรื่องดังกล่าวต้องผ่านการศึกษาและประเมิน ซึ่งยังมีขั้นตอนอีกเยอะ โดยจะต้องผ่านคณะกรรมการ สองถึงสาม ชุดก่อนจะมีการดำเนินการใดๆที่จะผิดแปลกไปจากปัจจุบันนี้ ส่วนจะกระทบกับผู้ปลูกกัญชาในปัจจุบันหรือไม่นั้น นายอนุทินกล่าวว่าทุกอย่างมีผลดีผลเสียหมด ฉะนั้นจะต้องมาพิจารณาดู ซึ่งข้อมูลจากเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากการปลดล็อกกัญชามีอะไรที่แตกต่างจากข้อมูลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้หรือไม่หากมีความแตกต่างก็สามารถนำมาพิจารณาใหม่ได้ ซึ่งตนในฐานะที่เป็นคณะกรรมการชุดเก่าก็มีข้อมูลอีกชุดหนึ่ง และคณะกรรมการชุดใหม่ก็อาจมีข้อมูลอีกชุดหนึ่ง จึงจะต้องมาหารือกันถึงอย่างไรสุดท้ายทุกอย่างก็เป็นไปตามที่นายกรัฐมนตรีกล่าวไว้ว่าทุกอย่างต้องเป็นไปตามประโยชน์ของประชาชนและประเทศชาติ และหากเป็นไปตามการตัดสินใดๆเราก็ยอมรับในการตัดสินใจนั้น นายอนุทินยืนยันว่าเรื่องนี้จะไม่มีผลต่อการร่วมงานในรัฐบาล และขออย่านำประเด็นกัญชามาเป็นเรื่องทางการเมือง รวมถึงย้ำว่าประเด็นดังกล่าวเป็นนโยบายของรัฐบาลที่แถลงต่อสภา เมื่อถามว่าประเด็นดังกล่าวได้มีการพูดคุยกับนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขแล้วหรือไม่ นายอนุทินยอมรับว่าพูดคุยแล้วซึ่งก็ได้พูดเหมือนกับที่ชี้แจงกับสื่อ เมื่อถามว่าได้พูดคุยและอธิบายกับนายกรัฐมนตรีว่าอย่างไรบ้าง นายอนุทินกล่าวว่าได้พูดคุยตามที่นายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ไป ซึ่งหลังจากนี้จะต้องไปเริ่มที่คณะกรรมการยาเสพติดแห่งชาติที่ต้องไปพิจารณาและจะต้องไปศึกษา ไม่ใช่จะมาเปลี่ยนได้เลย เพราะมันมีที่มาที่ไปก่อนจะผ่านคณะกรรมการชุดก่อนก่อน ซึ่งการปลดล็อกกัญชาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ถือว่าเป็นเอกฉันท์การจะมาเปลี่ยนนโยบายก็จะต้องมีการพูดคุยกัน และคณะกรรมการชุดปัจจุบันก็ยังมีบุคคลที่เคยนั่งดำรงตำแหน่งในการพิจารณาปลดล็อกกัญชาอยู่ รวมถึงตนด้วย นายอนุทินกล่าวว่าส่วนคณะกรรมการยาเสพติดแห่งชาติปัจจุบันตนไม่แน่ใจว่าเป็นนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจหรือนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค รองนายกรัฐมนตรีใครเป็นประธานคณะกรรมการและหากมีการโหวตตนก็จะโหวตตามข้อมูลที่มีซึ่งหากผลโหวตออกมาอย่างไรก็พร้อมยอมรับจะได้เลิกคิดว่าประเด็นดังกล่าวเป็นประเด็นทางการเมือง ฉะนั้น หากมีข้อมูลที่เป็นข้อมูลปัจจุบันขอให้นำข้อมูลใหม่เข้ามาอย่าเป็นเหตุทางการเมืองเพราะหากใครเข้ามาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขอีกก็อาจจะเปลี่ยนอีกซึ่งทำไม่ได้ เพราะเราจะใช้อารมณ์ส่วนตัวมาพิจารณาไม่ได้ ส่วนพรรคการเมืองอื่นที่ออกมาแสดงความคิดเห็นว่าควรนำกัญชากลับไปเป็นยาเสพติดนายอนุทินกล่าวว่าก็แล้วแต่นโยบายของพรรคการเมืองอื่นแต่ไม่ใช่นโยบายของพรรคภูมิใจไทย ฉะนั้นจะต้องมาว่ากันด้วยเหตุผลดีที่สุดย้ำว่าจะไม่ต่อต้านหรือเป็นคลื่นใต้น้ำเพราะมาอยู่กระทรวงมหาดไทยแล้วส่วนจะชดเชยผู้เสียผลประโยชน์ในการลงทุนไปแล้วอย่างไรนั้นขอให้ใจเย็นใจเย็น เพราะนายกรัฐมนตรีก็ได้ให้กระทรวงสาธารณสุขไปศึกษาก่อนและจากนี้ไปควรไปถามกระทรวงสาธารณสุขโดยยึดประโยชน์ของประชาชนทั้งจากผู้ที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย